เฉยๆครับ เพราะว่าอันนี้เป็นคำที่ทางผอ.เขายืนยันมาตั้งแต่วันแรกอยู่แล้วว่าผลไม่ผ่านทั้งที่ถ้าผลจะสอดคล้องเป็นแนวเดียวกันผมก็ไม่ได้แปลกใจ
อือฮึอือฮึทีนี้ถ้า
ไม่ได้แปลกคือผมไม่ได้แปลกผมไม่ได้แปลกใจในกระดาษคำตอบที่อธิบายว่าผลครูเบนไม่ผ่าน ผมไม่ได้แปลกใจในกระดาษคำตอบชุดนั้นอยู่แล้ว
อ่า อ๋อเพราะอะไรครับ
เพราะว่ากระดาษคำตอบชุดนั้นเนี่ยมันเป็นหน่วยงานภายในตรวจกันเอง
อืม
แล้วมันก็ไม่มีหลักฐานอะไรที่จะพิสูจน์ได้ว่าในการตรวจข้อสอบภายหลังน่ะมันทำไปโดยสุจริตเที่ยงธรรม มันไม่ได้มีการบันทึกภาพอะไรเอาไว้ให้ดูเลย
อืมอืม อย่างเอ่อเขาก็บอกนะครับว่าเดี๋ยวเขาจะมีการส่งพวกเอ่อกระดาษข้อสอบทั้งหมดเนี่ยไปให้ตำรวจตรวจสอบว่ามีการแก้ไขมีการเปลี่ยนแปลงอะไรไหมตรงนี้มันจะยังไงพิสูจน์ได้ไหมฮะ
พิสูจน์เหรอ อืม เขาว่าได้ไหมแล้วเขาว่าได้ก็คงได้แหละ
อืมก็แล้วแต่เขาเลย
แล้วเขาว่าได้ก็คงได้อะแล้วแต่เขาเลยอยากทำอะไรพี่ทำเลย
อ่าอ่า
เพราะตอนขนาดพี่นัดแถลงข่าววันนี้พี่ยังเลื่อนนักข่าวได้เลย ผมก็ไม่ว่าอะไรนี่
อ่าอ่า
ก็รู้อยู่ แล้วก็ตัวเองก็รู้นะว่าครูเบนเขาติดรับปริญญาวันศุกร์อ่ะ ไม่ใช่ไม่รู้นะ เพราะตัวเองพาพวกลงพื้นที่กันมาหาครูเบนตั้งแต่วันพุธแล้วอ่ะ
อืม
มัน
ครับ
ไอ้ แล้วอ่ะ ตัวเองรู้ว่าน้องติดรับปริญญา ไม่ใช่ไม่รู้ รู้ล่วงหน้าแล้วได้รายงานนายไหมล่ะ
อื
เออคนที่ลงมาได้แจ้งนายก่อนทำอะไรไหมล่ะ
ม
ไม่ใช่นายมันรู้ทีหลังว่าเฮ้ยลงมาปุ๊บปั๊บไอ้รณรงค์มันโวยว่ามาไม่ชอบด้วยกฎหมาย
มา
หาจังหวะจะแถลงแล้วมันแถลงไม่ได้ เพราะว่าคนเขาก็จับตารอรอจับตาดูอยู่ โดยเฉพาะองค์กร หลายองค์กรที่เป็นองค์กรภายนอก
ครับ ครับ ทีนี้ถามถามไปอีกนิดนึงครับทนายว่าในเมื่อผลสอบมันออกมาอย่างเงี้ยเอ่อหลายคนเขาก็กังวลว่าอ้าวแล้วเจ้าหน้าที่ที่ดำเนินการเกี่ยวกับการสอบทั้งหมดเนี่ยเอ้ยมันจะหลุด รอดความผิดไหมเพราะว่าผลมันออกมาว่าสอบไม่สอบไม่ผ่าน
คืออย่างแรกเลยนะครับ กระบวนการที่เรากำลังหาคำตอบกันอยู่เนี่ยคือกระบวนการในการตรวจสอบผู้ตรวจข้อสอบ
อืม
กระบวนการในการตรวจสอบคณะกรรมการที่คัดเลือกหรือต้องตรวจข้อสอบเนี่ยทำไปโดยสุจริตโปร่งใสยุติธรรมไหมนี่คือนี่คือลำดับแรกที่เราต้องหาคำตอบก่อน ทีนี้วิธีในการหาคำตอบเนี่ยถ้าเราให้หน่วยงานภายในตรวจกันเองเขาก็สรุปมาแล้วไงตั้งแต่วันแรกว่ามันเกิดจากความประมาทเอ่อประมาทในการหยิบกระดาษคำตอบติดกัน
ครับ อืม
อันนั้นคือเหตุผลของหน่วยงานภายในเขา
ครับ
แต่แต่ เมื่อจะต้องเปิดโอกาสให้มันมีการซักถามถึงเหตุผลว่าทำไมเป็นอย่างนั้นทำไมเป็นอย่างนี้ ปรากฏกับไม่พร้อมที่จะอธิบายทั้งๆที่มันเป็นแค่เรื่องกระดาษ
อืม
หยิบติดมือไม่ใช่หรอทำไมอธิบายยากจัง
อืมอืม แล้วแบบนี้ถามว่าจะความผิดมันก็จะจบแค่ประมาท แค่นั้นเลย
ยังยังเร็วไปยังเร็วไป
อืม
ต้องให้เขาแถลงก่อน
อืม
ต้องให้เขาอธิบายก่อนว่าการตรวจข้อสอบเฉลยข้อสอบข้อสอบตรงไม่ตรงยังไง ให้อธิบายก่อนยังไม่สรุปอะไร เพียงแต่ว่าเหตุผลที่ยังไม่ไม่ยอมอธิบายนั่นแหละที่กำลังไม่เข้าใจว่าทำไปทำไม แทนที่จะรีบอธิบายให้
อ่า
ความกระจ่างหนูเบนน่ะครูเบนน่ะเขาก็อนุญาตให้เปิดเผยข้อมูล
อ่า
พี ดี พี เอ แล้วเขาให้มาตั้งแต่
วันแรกๆแล้ว
วันแรกๆแล้วไม่งั้นเขาไม่โพสต์ชื่อนามสกุลตัวเองลงไปในโซเชียลหรอก
ใช่ ใช่ใช่
เขาอนุญาตเขาพูดด้วยวาจาเขาพูดด้วยวาจาแล้วแล้วก็ทำเป็นหนังสือส่งไปถึงรัฐมนตรีว่าการแล้ว
อืม
ไม่ได้ติดปัญหาครูเบนคือถ้ามันติดปัญหาเนี่ยคืนไอ หัวค่ำวันอังคารอ่ะมันก็ไม่ควรมาหาครูเบนนะ
อืมอืม
อ่ามันก็มัน มันทำอะไรมันเหมือนไม่ค่อยเป็นเอกภาพอ่ะ
อืม แล้วแล้วอย่างเรียกเรียกครูเบนไปนอกเวลาราชการแบบนี้ แล้วก็มีเห็นทนายบอกมีการยึดมือถือ มีการ อ่าถ่ายคลิปแล้วก็เหมือนแบบเอ่อไม่รู้ว่าจะใช้คำว่าบังคับได้ไหมในการเซ็น รับทราบผลการสอบเนี่ยไอ้แบบนี้มันมีความผิดอะไรไหมฮะ
คือตอนนี้ทนายก็ยังไม่ได้ไปชี้ว่าใครผิดใครถูกหรอกนะครับ เดี๋ยวรอได้เจอน้องก่อนน้องรับปริญญาอยู่ได้คุยกับครอบครัวน้องกันอีกทีนึงว่า
อืม
ตัดสินใจยังไงบ้างและแนวทางการเยียวยาแก้ไขของสพฐเนี่ย
ครับ
มีแนวทางแบบไหนเรารับหรือเราไม่รับอ่า ทีนี้เราถึงจะได้มาดูกันต่อว่ายังไงบ้าง แต่อย่างไรก็ตามในกระบวนการตามกฎหมายเนี่ย ในการที่ออกประกาศรับรองฉบับแรกมาแล้ว
ครับ
มันมีผลผูกพันตามกฎหมายเมื่อมันมีการยกเลิกมาเมื่อมันมีการยกเลิกประกาศฉบับแรกที่มันมีการปั๊มตาคุดมีการเซ็นของผอสพฐในเขตรับรองแล้วอ่ะถ้าต้องมีการยกเลิกกระบวนการยกเลิกเพิกถอนเอกสารราชการอ่ะมันชอบด้วยกฎหมายไหมมีการตั้งคณะกรรมการเข้ามาทำเป็นคณะกรรมการถูกต้องไหมเวลามีการตรวจสอบเนี่ยคณะกรรมการที่มีชื่อเป็นคณะกรรมการดูแลการสอบทั้งหมดน่ะจะต้องถูกสอบสวน
อ่า อืม อ่าฮะอ่าฮะ
ไอ้ประเด็นตรงนี้ถ้าเกิดมันฟังว่ามันมีความผิดเกิดขึ้น มันก็มีนักกฎหมายบางท่าน มองว่า มันต้องโดนทั้งหมด
อืม
มันต้องโดนวินัยทั้งหมดแต่แต่ใครจะโดนมากโดนน้อยก็ต้องตามสัดส่วนความผิดของพวกเขา
อ่าฮะ
แต่แน่นอนเราถามว่ามันผิดไหมก็มันผิดแหละถ้ามันไม่ผิดมันจะยกเลิกประกาศทำไม
อ่าอ่า
แต่มันผิดขนาดไหนเท่านั้นเอง
อืม เพราะเพราะเห็นอาจารย์ปรเมศก็บอกว่าเอ่อคนที่ประกาศคนที่ตรวจเนี่ยก็ต้องมีความผิดทั้งหมด
ถูกก็มันเป็นคณะกรรมการอ่ะมันไม่ได้ว่า
ที่
สอบสพฐมีเจ้าหน้าที่คือโทษเนี่ยนะครับ
โทษมันไปถึงไหนครับ โทษมันไปถึงไหน
ถ้ามันไปสุดทางถ้ามันไปสุดทางก็มีโอกาสที่จะต้องถูกดำเนินคดีทางอาญาและต้องออกจากราชการถ้ามันไปสุดทางนะมีโอกาสมีโอกาส
อืม ถ้ามันไปสุดทาง อืม
คือมันจะไม่จบแค่เรื่องประมาทอ่ะเพราะว่ามุมมองทางกฎหมายเนี่ยอย่างที่ท่านอัยการปรเมศท่านมองนั่นแหละว่ามันยังมีความเห็นต่างกันอยู่แต่อย่างไรก็ตาม การที่ผลสอบวินัยครูไม่ตรงกับหน่วยงานภายนอกก็ไม่ใช่ครั้งแรกสำหรับผม
อืมอืม
ไม่ได้หนักใจอะไร แล้วถ้าผลออกมาอย่างนี้ก็ก็ปกติ พอใจไม่พอใจก็มีสิทธิอุทธรณ์อยู่แล้วต่อคณะกรรมการ
อืม อืม
ภายในหรือหน่วยงานภายนอก
อืม
ไอ้ตอนนี้หน่วยงานภายในตรวจกันเองมันก็ยังยิ้มได้อยู่หรอก
อ๋อเพราะเพราะว่าอันนี้คือผลของภายในอ่ามันเลยออกมาเป็นแบบนั้น
ผลภายใน เออ ผลภายในไม่ใช่ผลภายนอก
อืม
ถ้าเป็นผลภายนอกรับรองมาเนี่ยเออ ไม่มีส่วนได้เสียเขายืนยันการันตีมางั้นเรามาฟังกันอีกทีหนึ่ง
อืมอืมเออแล้วเห็นมันมีคนคนเขาก็สงสัยครับว่าที่ที่เขาบอกว่าไม่ผ่านทั้งภาคกและภาคขอไม่ผ่านทั้งคู่แล้วปกตินี่มันคือมันสอบทีเดียวเลยไหมครับทนายหรือว่ามันสอบทีละภาค
นั่นสิ
อ่า
แล้วทำไมทำไมสพฐให้ข้อมูลมาแค่ว่าไม่ผ่านแล้วก็ไม่ยอมแถลงข่าวให้นักข่าวได้มีโอกาสซักถาม การซักถามก็เป็นเพื่อความโปร่งใสของหน่วยงานท่านเอง ท่านยิ่งไม่ทำยิ่งไม่อธิบายยิ่งไม่พูดเนี่ย แล้วคนก็จะไปลือเอาต่างๆนานาในโซเชียลมีเดียเนี่ยศรัทธาเนี่ยมันจะเรียกกลับคืนมายาก แล้วดูสิเนี่ยพอท่านไม่ไม่เฉลยไม่อะไรเนี่ยสัปดาห์หน้านักข่าวก็ต้องตามต่อรณรงค์จะได้ไปทำเคสเดือดร้อนอันอื่นก็ไม่ได้ไปทำก็ต้องมานั่งตามกระทรวงศึกษาธิการอยู่หน่วยงานเดียวผมไปมาหลายหน่วยงานน่ะเขาก็สรุปได้ไวกว่านี้เขาไม่ได้ทำช้าแบบนี้อ่าแต่ในมุมนึงเราก็ให้ความเป็นธรรมแหละเออจะขอความเป็นธรรมมากี่รอบผมก็ให้ทุกรอบแหละ
อืม
ผมถึงได้รออยู่รอรอเขาอธิบายก่อนว่าเขาอธิบายแล้ว
อ่า
ครอบครัวครูเบนรับได้ไหมทางมูลนิธิรณรงค์รับกันได้ไหมถ้ารับกันได้ด้วยเหตุผลก็ไม่มีปัญหาที่จะรับการเยียวยาตั้งประเด็นอย่างนี้ก่อนนะอ่า
อืมอืม ครับครับ
ส่วนว่าถ้ารับไม่ได้นั่นก็มีมีช่องทางช่องทางอีกหลายช่องทางที่ต้องเดินหน้าต่อ
อืมก็คือจุดไคลแม็กซ์มันอยู่ตอนที่เขาแถลงอ่าว่าผลมันจะออกมาเป็นยังไงที่เป็นหน่วยงานกลาง
ใช่เพราะว่าเชื่อว่านักข่าวในสังกัดของกระทรวงศึกษาธิการมีความรู้ความเข้าใจเรื่องเรื่องวิธีการถามว่าผลการสอบเป็นอย่างไรว่าเขาจะรู้ว่าเอ้ยสอบกอไก่ไม่ผ่านแล้วมันจะไม่มีสิทธิ์สอบขอไข่แล้วทำไมอันนี้มันผ่านมาทั้งกอไก่ขอไข่ขอควาย
อืม
Excel เนี่ยมันมีสูตรการคำนวณแล้วตอนที่มีการกรอกตัวเลขกันถ้ามันผิดพลาดมันก็ต้องแจ้งเตือนแล้วมันพลาดได้ยังไง
อืม อืมอืมอืม
การอธิบายง่ายๆว่าหยิบกระดาษผิดแต่มันอธิบายง่ายแต่หน่วยงานอื่นที่เขาจะมาตรวจเขาเชื่อหรือเปล่า
ครับ อืมโอเคครับทีนี้มาในส่วนของเยียวยาแล้วก็การต่อสู้ของครูเบนตอนนี้คือทนายยังไม่ได้คุยกับครูครูเบนเลยใช่ไหมฮะ
ใช่เพราะน้องรับปริญญาอยู่วันนี้รับจริงด้วยแล้วก็
อืม
กลายเป็นว่าเป็นปริญญาน้องที่น้องวุ่นวายที่สุดในชีวิตอะ
อ่าอ่า และและไอ้ที่เขาบอกว่าตอนแรกเขาจะเสนออะไรนะให้เป็นครูบรรจุที่ บ้านเกิดเนี่ย
อัตราจ้าง
มันทำ อ่ามันทำได้เหรอฮะ
อัตราจ้างคือคำว่าคำว่าครู คืออย่างนี้ ผมถามเลขาธิการรองเลขาธิการสพทวันนั้นในรายการทีวีนะผมก็ถามเขาบอกว่าเขาท่านก็ส่ายหัว คือการที่จะไปบอกว่าคนใดคนหนึ่งจะได้เป็นลูกจ้างไม่ได้เป็นลูกจ้างเนี่ยเราคงจะไปกำหนดโดยไม่มีหลักเกณฑ์ไม่ได้หรอกทุกอย่างมันก็ต้องมีหลักเกณฑ์
อืม อืม
แต่แต่ที่สำคัญกว่านั้นคืออัตราจ้างเนี่ยมันเลิกจ้างเมื่อไหร่ก็ได้แต่ข้าราชการบรรจุเนี่ยคือมันบรรจุประจำไปจนวันเกษียณเลยสิทธิ
อืม
สวัสดิการก็แตกต่างกันเงินเดือนก็แตกต่างกันอัตราจ้างไม่ได้ขึ้นเงินเดือนนะ เอามาเทียบไม่ได้เลยเอามาเทียบไม่ได้เลยแล้วปัจจุบันน้องเขาก็เป็นอัตราจ้างอยู่แล้ว
อืม อ่าฮะอ่าฮะ
แค่เขาจะแค่เขาจะต้องไปอยู่อัตราจ้างแถวๆบ้านแล้วก็ เอ่อเสนอฐานเงินเดือนมาให้แต่มันก็ไม่ได้มีอะไรรับประกันว่ามันจะอยู่ได้กี่เดือนกี่ปี
อ่าอ่า โหแล้วอย่างนี้จะไปเยียวยาครูเขายังไงเนี่ย
อันนี้ต้องฟังทางสพทเขาเขาเขาพูดก่อนเพราะเราเราก็ต้องรอฟังเขาก่อนว่าเขาจะว่าอย่างไงบ้าง ตอนนี้เขาก็พยายาม ปิดเรื่องนี้ให้มันจบง่ายๆก็ถึงได้พยายามไปคุยกับหมูเบนครูเบนเขาเซ็นอะไรไปเราก็ยังไม่รู้
อืม
แต่พี่แต่พี่รณรงค์เนี่ยไม่ว่าผลที่ครูเบนเซ็นไปจะเกิดจากการตัดสินใจด้วยด้วยลักษณะการบังคับหรือไม่บังคับอย่างไร
เออ
พี่ก็มีทางออกให้เสมอ
อืมแม้ว่าจะเซ็นไปแล้วก็ยังมีทางออกเพราะผมกำลังจะถามเลยว่าไปเซ็นแบบนั้นมันจะมีผลอะไรไหม
มันมีทางออกเสมอแต่ว่าเราต้องต้องมาคุยกันก่อนที่ว่า ยังไงบ้างแต่สำคัญกว่านั้นก็คือทางกระทรวงต้องอธิบายเราก่อน เราก็ไม่ใช่คนใจร้ายที่จะแบบคุยอะไรไม่รู้เรื่อง
อืม ครับ
อธิบายเราด้วยภาษามนุษย์ถามวัวก็ต้องตอบวัวไม่ใช่ถามวัวไปตอบควายถ้าตอบควายมาควายก็ฟังไม่รู้เรื่องอันนี้พูดถึงตัวเองว่าเป็นควายอยู่เพราะเราก็ฟังอยู่ว่าเออเขาสอนเรามาเราเป็นควายเราก็ต้องฟังให้รู้เรื่อง
อ่า